อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องเล่าที่ฉันจะเล่าของอีฉันบ้างนะคะ เนื่องด้วยอีฉันน่ะทุกคนในแต่ละวันสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิเนี่ยอีฉันจะมีความคิดอยู่ความคิดหนึ่งทุกครั้งและบ่อยมากๆเราจะทำยังไงดี ให้คนที่เป็นมวลรวมอ่ะสามารถแบบ ขายดีขายปังทุกคนคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกในความเป็นจริงเนาะ แต่มันก็ยังมีความต้องการที่เอ๊ะฉันจะช่วยลูกฉันยังไงดีให้เขาขายได้ทุกคนขายปังทุกคนแบบไม่ขายปังเป็นหย่อมๆแบบอะไรอย่างเงี้ยเราคิดแบบนี้เราคิดของเรานั่นแหละทุกคนมันเหมือนการที่เราหาวิธีการนะคะเราก็คิดของเราทุกวันเอ๊ะจะยังไงดีนะ เราก็คิดทุกวันแหละนะคะแล้วเวลาเรานึกอะไรได้เราก็จดจดจดว่าเราควรทำอย่างนั้นเราควรไปศึกษาตรงนี้เพิ่มเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนแบบนี้นะคะทีนี้ด้วยความที่เราก็คิดอะทุกคนคิดทุกวัน ทีนี้ พอเวลาครูอะค่ะทุกคน คิดเสร็จเราก็นอนคิดแล้วก็โอ๊ยพอละขอบคุณร่างกายขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณครูบาอาจารย์เราก็นอนให้หลับไปด้วยคำขอบคุณทุกคืนนะคะทีนี้มีอยู่วันหนึ่งทุกคน ยังไม่ทันได้มานั่งคิด เพราะว่าเราอยู่ในขั้นตอนของการสวดมนต์และนั่งสมาธิอยู่คือช่วงหลังๆมาเมื่อก่อนเนาะครูจะดูไลฟ์พี่น้องเราถึง 5 ทุ่มทุกวันไม่เคยเว้นเลยแม้แต่วันเดียวแต่ช่วงนี้จะดูแค่ถึง 4 ทุ่มครึ่งสมมุติว่าใครไลฟ์อยู่ครูก็อยู่ในไลฟ์นั่นแหละนะคะแล้วก็คุยในไลฟ์กับเขานั่นแหละแต่พอนาฬิกา 4 ทุ่มครึ่งเป๊ะครูปิดเลย <laughs> แล้วครูไม่บอกว่าไปแล้วนะครูไปสวดมนต์นะไม่ครูก็จะให้เขาไลฟ์ไปไม่ได้บอกนะคะเพราะว่าแบบไม่อยากไปกึ๊บว่าครูไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครูปิดเลยนะคะเพราะว่าครูจะเป็นคนมีวินัยค่อนข้างมีวินัยสูงนะคะ 4 ทุ่มครึ่งครูปิดเครื่องเลยนะคะหรือไม่ถ้าเกิดครูเห็นเขามีคนดูแค่2คนหรือ1คนครูจะไม่ปิดเขาแต่ครูปิดเสียงครูเปิดเขาไว้เลยนะคะแล้วครูก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นการแบบอยู่กับเขาแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคนนี้มีคนดูตั้งเป็น 10 20 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็จะแบบขออนุญาตปิดเลยเพราะว่ามันเป็นวินัยของครูนะคะครูจะต้องรีบไปสวดมนต์นั่งสมาธิเพราะครูต้องใช้เวลาแบบภายใน 4 ทุ่มครึ่งไปถึง 6 ทุ่มอะค่ะครูจะอยู่ในการสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมะจะไม่ให้เกิน 6 ทุ่มแล้วจะนอนนี่คือสิ่งที่ครูต้องปฏิวัติตัวเองเพราะครูตื่นเช้าตี 5ครูตื่นแล้วค่ะตี 5 6 โมงก็ตื่นมาสวดมนต์มาอะไรแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครูจะทำวินัยของครูแบบนี้ค่ะทุกวันนะคะทีนี้ ช่วงจังหวะนั้นนะคะทุกคนมันเป็นจังหวะที่ครูสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะแล้วครูนั่งสมาธิ ก็นั่งสมาธิเหมือนทุกวันมันไม่ได้มีอะไรรบกวนจิตใจเลยนะทุกคนเพราะว่าครูสิ่งแรกการนั่งสมาธิของครูนะคะอาจจะแตกต่างจากหลายๆคน ครูการนั่งสมาธิของครูนะคะถ้าครูนั่งปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกเลยครูจะดูจิตตัวเองอันดับแรกฟุ้งไหม เหนื่อยไหมตอนนี้จิตเป็นยังไงว่างไหมไม่ว่างรู้สึกยังไงมันเป็นการดูจิตแต่ไม่ดูความคิดเวลานั่งสมาธิหลายคนไม่เคยนั่งจะไปดูความคิดตัวเองตลอดนะคะแต่สำหรับครูเหมือนครูฝึกมานานนะทุกคนก็ฝึกมา9ปีเนาะเข้าปีที่9ครูจะรู้จริตตัวเองนะคะฝึกจนรู้จริตอะค่ะจะไม่ค่อยตามใครพอนั่งปุ๊บเนี่ย หายใจปุ๊บเนี่ยเราจะดูเลยว่าเราเป็นคนหายใจเบานะคะหนึ่งหายใจเบาการเต้นของหัวใจของเราเป็นยังไงเหมือนเราเป็นหมอสำรวจร่างกายอะค่ะทุกคนเราจะเป็นการนั่งสมาธิเพื่อสำรวจจิตนะคะสำรวจจิตสำรวจกายแต่จะไม่สำรวจความคิดเด็ดขาดนะคะใครที่ทุกวันนี้นั่งแล้วยังเพลิดเพลินไปกับความคิดให้ความคิดไปทางไหนแล้วก็ไหลไปกับมันอย่างนั้นน่ะเราก็ยังคงต้องฝึกต่อนะคะโดยการที่พยายามค่อยๆดึงความคิดมาที่ใจหรือดึงความคิดมาที่ลมหายใจหรือดึงความคิดมาที่ท้องอะค่ะค่อยๆค่อยๆนะคะอย่ากระโชกโคกห้าค่อยๆได้เท่าไหนเท่านั้นมีความสุขกับการได้เท่าไหนเท่านั้น แล้วเสร็จแล้วอะค่ะครูก็นั่งไปใช่ไหมทุกคนนั่งดูจิตตัวเองวันนี้ไม่ค่อยฟุ้งเพราะมันจะมีวันที่ฟุ้งอ่ะทุกคนฟุ้งก็คือวันนี้ทำงานเยอะมากเหนื่อยเหนื่อยเราไม่ได้ดั่งใจเหนื่อยแล้วท้อจิตมันจะฟุ้งมันท้ออ่ะมันก็ฟุ้งอย่างเงี้ยทุกคนแต่พอวันนั้นอ่ะคืนวันนั้นอ่ะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็นั่งแล้วก็ดูมันก็ไม่มีอะไรวอกแวกนะก็นั่งดูมันไปเรื่อยๆเหมือนเรานั่งดูข้างในเราอะค่ะทุกคนก็ดูเข้าไป ใจก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรก็ไม่ได้จะไปไหนไม่เอาความคิดนะไม่เอาสมองนะ ก็หายใจวันนี้หายใจเบา ก็พยายามหายใจลึกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เราหายใจเบานะเราก็หายใจลึกขึ้น จนมันเพลินจนมันเพลินจนลืมคำว่าหายใจอ่ะเราก็มาที่หัวใจเราโอ้วันนี้หัวใจเต้นแรงเกินไปนะก็ไปจับที่หัวใจดูการเต้นของเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเต้นเดี๋ยวเราก็ลืมแล้วเขาจะเต้นเป็นปกติเองเพราะมันจับได้ไม่นานหรอกทุกคนไม่ถ้าไม่ฝึกน่ะจับไม่นานทีนี้เราก็อยู่แบบคุณจะอยู่แบบนี้นะคะทุกคนจนกว่ามันจะนิ่งพอมันนิ่งนะเราจะเหมือนเราล่องลอยพอนิ่งปุ๊บมันเหมือนเราอ่ะลอย